ขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่า ในช่วงเบรกสำคัญหลังเลิกงานของ FC วันนี้นะครับ ผมให้ FC ทั้ง 15,600 กว่าท่านนะครับ รับชมเหรียญที่มีความงดงามและเข้มขลังด้วยบุญญาบารมี องค์บุรพาจารย์ 3 องค์หรือ 3 รูปนะครับ ของจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือศรัทธาสักการะบูชา มากๆนะครับ องค์ด้านบนสุดนะครับ ในเหรียญทรง ข้าวหลามตัดเหรียญนี้นะครับ คือองค์หลวงปู่คงทิติปัญโยนะครับ วัดตะคออำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับ ด้านบนสุด ด้านล่างซ้ายนะครับ คือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะครับ อำเภอด่านขุนทดส่วนด้านขวา ล่างคือหลวงพ่อดีนะครับ วัดหนองจอกเมืองนครราชสีมานะครับ จารึกข้อความสามบุรพาจารย์มีอักขระยันต์โดยรอบนะครับ ห่วงเปิดด้านบนมีลายกระหนกคู่หนึ่งพลิกไปชมด้านหลังมีอักขระยันต์จารึกข้อความงานผูกพัทธสีมา วัดกระโดนอำเภอเมืองนครราชสีมา 17 นะครับ ถึง 25 กุมภาพันธ์ 39 นะครับ สุดยอดเข้มขลังเหรียญนี้นะครับ ผมขยายให้ชมด้านหลัง ซึ่งประทับอักขระยันต์ที่คมชัดเข้มขลังมากๆ ด้วยบารมีองค์บุรพาจารย์องค์เกจินะครับผาดแห่ง ที่ราบสูงนะครับ และองค์เกจินะครับ ที่มากด้วยเมตตาหลวงปู่คงทิติปัญโยและหลวงพ่อดีนะครับ นามองค์หลวงพ่อนั้นมงคลมากๆครับ ซึ่งเป็นที่นิยมมากๆทั้ง 3 องค์บุรพาจารย์ของจังหวัดนครราชสีมาและเหรียญนี้เป็นเหรียญ ทรง สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ งดงามเข้มขลัง ด้วยบารมีองค์เกจิองค์บุรพาจารย์ทั้งสามองค์นะครับ ลมดำทองแดงลมดำสวยมากๆนะครับ มี ความงดงามมากๆเห็นเนื้อโลหะ ผมไม่ต้องอธิบายละเอียดมากนะครับ เห็นแค่นี้ก็ สุดยอดแห่งเหรียญที่คมชัดและเข้มขลังมากๆนะครับ ขอบคุณครับ